ผัดถั่วงอกเมนูเจพี่น้อง เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูเจร้อยเปอร์เซ็นต์ยายเนยปรุงด้วยซีอิ๊วขาวสูตรเจนะคะ อืม แล้วก็น้ำตาลนิดนึงแค่นั้นเองนี่คือเครื่องปรุงของยายเนยเด้อ เครื่องปรุงของยายเนยซีอิ๊วขาวสูตรเจ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นนะคะ ถ้าอยากใส่เกลือก็ใส่ไปนะเพื่อนเนาะ ถ้าใส่เกลือก็ได้ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วขาวก็ได้ใส่น้ำตาลนิดนึงอย่าเยอะเดี๋ยวหวาน อืมแซ่บพี่น้องแซ่บเมนูเจสำหรับผู้ที่ทานอาหารเจเนาะเป็นเมนูเจได้เลยเนาะแต่ว่าเจทานต้นหอมหรือเปล่ายายเนยไม่แน่ใจนะ แต่ยายเนยใส่ต้นหอมนะคะ ประมาณนั้นเนาะถ้าพูดผิดก็ขอโทษ ถ้าสื่อสารผิดผิดก็ขอโทษนะคะ เพื่อนๆเนาะผัดถั่วงอกอย่าผัดโดนนะพี่น้อง เดี๋ยวจะว่าแสบเนาะเดี๋ยวจะไม่กรอบเนาะอย่าผัดนานนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วยายเนยก็เทแบบแรงนิดนึงเนาะ <laughs> แต่เหลือจานไปนิดนึงเพื่อนๆเป็นไงเพื่อนน่าทานไหมเป็นจังใดน่าทานบ่พี่น้องกันนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยกำลังแล้วใหม่ๆเนาะอุ่นๆเลยแซ่บๆพี่น้องพร้อมรับประทานแล้วนี่ผู้ใดมักทานถั่วงอกแน่เนาะถั่วงอกก็ผู้ใดชื่นชอบก็อร่อยเลยเนาะผู้ใดบ่ชอบก็บ่อร่อยเลยอันนี้ตามสะดวกเนาะพี่น้องเนาะอืมก็แล้วแต่ความสะดวกขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ